สวัสดีครับ เอฟ ซี โอ้โห คิดถึงทุกคนมากๆนะครับ คือคลิปเนี่ยเราตั้งใจมา อ่ากล่าวขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามกำนันแหลมล้มโต๊ะมาตลอดอ่า สามสี่ ปีที่ผ่านมา แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามใหม่ก็ขอบคุณเช่นกันครับนะฮะที่ ให้กำนันแหลมเป็นแบบอย่างที่ดีนะฮะ ก็คลิปนี้ อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะฮะที่เราจะทำกัน คลิปสุดท้ายในปีนี้ครับปีหกสามของเรา ก็ ปีหน้า อาจจะมีกำนันแหลมเวอร์ชั่นใหม่หรือว่าจะไม่มีแล้ว ก็ขอให้ เอฟ ซี ยัง อยากให้ เอฟ ซี คอยติดตามกันตลอดแล้วก็ไม่ลืมกำนันแหลม กำนันยินดีที่ได้อ่าได้พูดคุยกับทุกคน ได้ ได้สอน ได้เรียนรู้ได้แลกเปลี่ยนความคิดกับทุกคน แล้วก็มีความสุขตลอดเวลาที่ผ่านมา รักทุกคนเสมอ ขอบคุณทุกอย่างที่คอย support คอยเป็นกำลังใจ คอยกดไลค์เวลาลงคลิป คอยคอมเมนต์คอยทักมาหาในไลน์ แล้วก็กำนันแหลมจะบอกว่า อยากให้ทุกคน ดูแลตัวเองดีๆก็สิ่งที่ไม่ดีเราก็จะทิ้งมันไว้ในปีนี้นะครับ ปีใหม่ เราก็จะเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน นะครับทุกคน ยินดีกับทุกคน ที่ประสบความสำเร็จนะครับ ปีนี้อาจจะมีเรื่องที่ไม่ดีอาจจะมีเรื่องดีและไม่ดีปะปนกันไปนะครับกำนันก็พยายามมอบสิ่งดีๆให้กับ เอฟ ซี ตลอดและก็เสมอมาเลยนะฮะ ทั้งเรื่องการสอนเล่น การแนะนำวิธีเล่นต่างๆรวมถึง ข้อคิดต่างๆคำพูด การตักเตือน เวลาที่แบบมันเยอะไป คอย support กันตลอดคอยช่วยเหลือกันตลอดมีอะไรกำนันแหลมช่วยเหลือ เอฟ ซี ตลอดและ เอฟ ซี ก็คอยช่วยเหลือกำนันมาตลอด ก็ปีนี้ เราทิ้งมันไว้ที่นี่นะครับและก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายด้วยที่เราจะทำกันในปีนี้ ถ้าใครยังติดตามกำนันแหลมอยู่นะครับ เราจะเจอกันในปีหน้าถ้าคุณยังติดตามกำนันแหลมอยู่สุดท้ายครับกำนันขอให้ทุกคนโชคดีครับนะฮะ ขอให้ทุกคนเจอเส้นทางที่ดี มีความสุขกับชีวิต ไม่ท้อ สู้ แม้ว่ามันจะผิดหวังก็ตามนะครับ เราจะข้ามผ่านไปปีหน้าด้วยกันครับ เอฟ ซี คลิปนี้กำนันมีเรื่องจะบอกแค่นี้ครับ ก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าแล้วกันครับ เอฟ ซี โอเคครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่รับฟังจนจบครับ นี่คือความในใจของกำนันณขณะนี้ครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ครับทุกคน